ครับวันนี้วิจะพา
มัน
มาดู
ตาปื้
ต้น เพนยี่สิบต้นของบ้านยายต่อยกันนะครับ
ไปดูกัน
Let's go เฟืองข้าหลวงนะครับ
ห้องที่สอง
ต้นที่สองต้นกระบอง
ต้น เพชร
ต้นเพชรคอนโดนางฟ้านะครับ
ต้นไหนคะชี้เลย นี
ต้นกระบองเพชรยาวนะไม่ใช่เรียกว่าคอนโดนางฟ้ามาเฉยๆต้นต้นที่สามต้น
่
ต้นน้ำตาล
รับฟัง
ทำดีๆสิลูกชี้ดีๆ
ชี้ดีๆครับ
ต้นที่สามต้นรับฟังครับ ต้นที่สี่ต้นโกขนนะครับ
ต้นที่สี่
ไหนขอดูต้นกระสนหน่อย
นี่นะ
โอเค
ต้นหมอแล้วก็เขียวนะคะนี่คือต้นที่ห้าแล้วนะคะ
ต้นที่ห้าแล้วนะอ่ะต้นที่หก
ต้นที่หกต้นต้นหางจระเข้
วางห่างจระเข้
แต่มันดูเหมือนต้นพืชแต่แค่เบียร์เหมือนหางจระเข้แต่ก็เป็นพืชเหมือนกัน
แต่มาหาประดาษสีแล้วอ่ะ
อืม
ต้นที่เจ็ดต้นมรกตดำต้นมันจะเหมือนนี่แต่แค่ดำแต่แค่ใบมันเป็นสีดำนะคะ
อ่ะ ต่อไปต้นที่แปด
ต้น
ต้นสับปะรดลาย
ต้นสับปะรดลาย
ต้นเหมือนต้นมันเหมือนสับปะรดแต่แค่เพิ่มลายแล้วก็เป็นสีม่วงแค่นั้นเองนะคะ
บอดำแต่ให้ข้างบนมา
แต่ มันเป็นสี
ปลูกเผาแต่
เป็นสีเขียว แล้วมันได้เป็นสีดำแต่มันถูกอันนี้ถูกเผาและอันนี้ไม่ถูกเผาอันนี้ก็เลยเปลี่ยนสีเป็น ครับอันนี้น่าจะนับด้วยแต่แค่ใบมัน
เล็ก
ใบมัน ใบ ใบมันตายก็เลยดึงออกนะ
ครับ ต่อไปต้นที่สิบต้นอะไร
ต้น
ต้น
ต้นอินเดีย
ยางอินเดีย
ยาอินเดีย
อินเดีย ลักษณะที่เด่นชัดคือใบมันจะใหญ่แล้วก็ก็สีมันจะเป็นสีเขียวเข้มทั้งใบเลยนะ
แต่อันนี้มา สวยอันนั้นมาเล็ก แต่อันนี้ให้มันเบี้ยวใช่ไหม
มันใหญ่ใหญ่เท่าแขนเราเลย
โอ้ต่อไปสิบเอ็ด ต้นเศรษฐีวินสัน
ก็เศรษฐีเรียนกันนะครับ
สาร
ครับลักษณะที่เด่นชัดคือใบมันจะใหญ่เท่าเท่าแขนเราอยู่
ไหน
แต่ ไม่
อ่ะ
เอปีมาลง
เข้ามือเรา
เออ
ลงแต่
พี่พี่มาลง
แต่บาง แต่บางอันเนี่ยมันน่าจะไม่เท่านะ
อืม
ครับอันนี้คือต้นที่สามารถแทงคนได้ถ้าคนกัดเอามันจะไม่แทงได้ถ้าคุณไปโดนมันแรงเนี่ยมันจะแทงนะครับมันก็
มันชื่อต้นว่าอะไรครับ
ต้นกระบองเพชรครับมันก็จะเหมือนเสี้ยนอะไรถ้าโดนคุณแทงเข้าไปเนี่ย
อ๋อ
มันก็
อืม
ไปนะครับ เดินช้างนะครับ ตาม ช้างแคะ ครับลักษณะเดี๋ยวก็เหมือนงาช้างปกติแค่มันเป็นพืชแค่นั้นเองนะครับ ครับ มันก็จะมันก็จะ จับมันก็จะเหมือนงาช้างนิดหน่อย แต่ไออันนี้ก็จะมีน้ำนะครับเพราะว่ามันหักแล้ว
อืม
เล็กนะครับ ลักษณะที่เด่นท่านเนี่ยใบมันจะเล็กมาก เล็กเท่านิ้วนาง
นิ้วก้อย
นั่งดูนะครับ อันนี้นะ แล้วก็มันจะยาวมากจนแทบต้องไปไหนโคนต้นไม้เลยนะครับ
ต้นกล้วยไม้
ต้นกล้วยไม้นะครับแต่เนี่ยมันก็จะเหมือนกล้วยปกตินะครับแต่แต่ตรงนี้เสียน่าเสียดายเพราะว่ามันยังไม่ออกดอกใช่ไหมครับ ครับน่าเสียดายจริงๆ
น่าเสียดายจริงๆเลยที่มันยังไม่ออกดอกล่ะ
ใช่ครับแต่ลายเนี่ยก็จะเหมือนกล้วยนะครับ
เหมือนกล้วยเลย
เหมือนกล้วยนะคะแต่แค่มันเป็นสีเขียวแค่นั้นเองเพราะว่ามันเป็นพืชนะครับ
ต้องที่สิบหก
ต้นที่สิบหก
ใกล้สมองบัวบกโขด
ต้องที่สิบหกคือบัวบัว
บัว
บัว
บัวบกโขดนะครับ
บกโคด อ่ะ
ลักษณะเนี่ยดึงให้ดูนะครับ ลักษณะเนี่ยก็จะเหมือนบัวแต่แค่มันเป็นใบเล็กๆพอจริงต้นมันยังอยู่ตรงนี้นะคะต้นมันใหญ่มากอย่างกับหินเลย เลยแล้วมันก็งอกยาวมาถึงตรง ตรงเสาก็เลยต้องต้องมาพันตรงนี้นะคะ
นี่
อืม
นี่เนื้อให้ดูแล้วเนี่ย
ครับ
อ่ะแล้วไพ่เด็ดมันทำไมอะคะ
ก็ ดู นี่ก็นะครับ
คือว่า
อันนี้คือต้นบ๊วยเบียน
บัวเขียววัว
ไอ้
บ๊วยเบียนแคะนะครับ
โบยเซียน
บัวเสีย
บ๊วยเซียนแคะ
เออ
นะครับลักษณะที่เด่นชัดเนี่ยคือมันจะมีหนามตรง
โอ้
ต้นนะครับทุกต้นเลย แต่ใบแดดจะไม่มีหนามนะครับแต่ก็จะเริ่มพัฒนามีหนามไป แต่นี่ยังไม่โตนะครับแถวบ้านเป็นระยะผมมีต้น
นี่ครับ
ต้นมันออกหนามมามาเยอะแล้วนะครับ
นี่ค่ะมีไดโนเสาร์แถมมาให้ด้วยค่ะ
อะไรนะคะ
จะถามว่าตรงไหน
มีไดโนเสาร์แถมมาให้ด้วย
อ๋อ
ทุกคนไปดูด้านนอกเจ็บคือเศรษฐีเรียนนอกกับเศรษฐีเรียนนอกนะครับ
อันไหนเศรษฐีเรือนใน โอเค ไหนเศรษฐีเรือนนอกคะ อันนี้ต่างกันยังไงคะ
ต่างตรงที่ อืมที่อันนี้เนี่ยจะอยู่ข้างในแต่นี้เนี่ยจะอยู่ข้างนอกนะ
อันไหนอยู่ข้างในคะ เศรษฐีอะไร
เศรษฐีเดียนใน
เศรษฐีเรือนในสีขาวอยู่ข้างใน
นี่ นี่
เศรษฐีเรือนนอกล่ะ
เศรษฐีเดียนนอกนี่สีขาวจะอยู่ข้างนอกนะคะ
ครับต้นสุดท้ายแถมให้ต้นอะไรนี่
นี่คือต้นสับปะรดนะครับ
ต้นสับปะรดมีลูกไหม
มันมีครับแต่มันยังไม่เติบโตพอแถมเนี่ยมันยังใหญ่อีกด้วย
ใหญ่มากเลย
มากแต่ถ้าคนกินเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกเจ็บลิ้นเพราะว่ามันมีสารอยู่ข้างในนะครับ
โอเค
ระหว่างกินเนี่ยก็ต้องดูดีๆด้วยนะว่ามันมีหนามหรือเปล่า ว่าต้องกระบองเพชรไง
อ่ะใช่เหรอ
ไปนับคนกันไหม
อ่ะ ตอนนี้จบแล้ว
ไปนับคนกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาไปไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายอ่ะสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
นับ นับคน
ก่อน
จบวันนี้ก่อนนะคะแต่วันพรุ่งนี้มาทำคลิปใหม่นะครับถึงแม้จะยังไม่ครบก็ตามบ๊ายบาย
บาย บ๊ายบาย ปิดกล้อง